สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้ผมก็ จะทำฟาร์มสัตว์กันนะครับทุกคน ฟาร์มหมู ฟาร์มวัว ฟาร์มแกะนะครับ ซึ่งคลิปที่แล้วผมก็ได้ทำฟาร์ม ไว้แล้วนะครับ แต่ว่า มันไม่ยอมบันทึกคลิปให้ผมนะครับ ผมก็เลยไม่ได้ ถ่ายให้ดูนะครับ นี่นะครับ คลิปที่แล้วผมทำคลิป เกี่ยวกับทำฟาร์มพืชทุกชนิดนะครับ แต่ว่ามันไม่บันทึกคลิปให้ผม ผมก็เลยต้อง ข้ามนะครับ ข้ามคลิปให้เป็น คลิปทำฟาร์ม หมูฟาร์มแกะฟาร์มวัวนะครับ โอเคนะครับ เราก็จะไปเริ่มทำ เอ้ยใช่ เริ่มทำกันเลยนะครับ ซึ่งของที่ผมจะต้องเตรียมเนี่ยก็ จะต้องเป็นไม้นะครับ เดี๋ยวผมขอไปเตรียมของแป๊บนึงนะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวผมจะเตรียมของเตรียม ขวานนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมขอเก็บของแป๊บนึงนะครับทุกคน ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ นะเดี๋ยวนะ เก็บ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  โอเคนะครับ เรามาเริ่มทำของกันเลยนะครับทุกคน โอเค โอเคนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมจะไปตัดไม้เลยนะครับ โอเค ไม้ที่ผมจะใช้ทำคอกเนี่ยนั่นก็ คอกวัวคอกหมูนะครับ ฟาร์มหมูฟาร์มแกะเนี่ย ก็ผมก็จะใช้ไม้ สีน้ำตาลอันนี้นะครับทุกคน นี่นะต้นนี้นะครับทุกคน โอเคนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวผม ตัดต่อ เลยนะครับ โอเคนะครับผมตอนนี้ผมก็ได้ไม้มาเยอะ แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเตรียม พื้นที่ในการทำฟาร์มกันเลยนะครับ ก็ผมก็จะใช้ รั้วไม้ สีนี้นะครับ โอเคเดี๋ยว ผมคาบแป๊บหนึ่ง ปึ๊บโอเค ปึ๊บโอเค ไม้จะพอไหมเนี่ยทุกคน ผมคาบเพิ่มนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ คาบให้หมดเลยเดี๋ยวไม่พอ 1 2 3 4โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะ ทำตรงนี้นะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวผมขอตัวสร้างก่อนนะครับ ปึ๊บปึ๊บ 1 2 3 4โอเค ปึ๊บโอเคพอดีเป๊ะ1 2ปึ๊บ1 2 3ปึ๊บ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเค โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมตัดต่อไปตอนที่ผมสร้างเสร็จกันเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็สร้างเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปนะครับผมก็จะ ให้อาหารสัตว์นะครับ ให้อาหารพวกหมูวัวแกะนะครับต้องพูดอย่างนี้นะครับ แต่ผมขอเก็บของแป๊บนึงนะครับ โอเคเดี๋ยวไปกันเลย เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บ พืชแป๊บนึงนะครับ ขอเก็บสักครู่นะ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมลากหมูให้มาอยู่ในเล้าก่อนนะครับ ปึ๊บปึ๊บจะไปไหนมานี่ นี่เลย เดี๋ยวขอเร่งให้ไอ้ลูกหมูตัวนี้โตก่อนนะครับ โอเค โตแล้ว ต่อไปก็เหลือแค่วัวกับแกะนะครับทุกคน ปึ๊บปึ๊บ แต่คลิปที่ผมถ่ายเนี่ยถ่ายไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ แต่ว่า มันไม่ยอมบันทึกให้ผมนะครับ ผมก็เลย ไม่ได้ลงคลิปเกี่ยวกับทำฟาร์มพืชนะครับ แต่จริงก็ลงนะครับทุกคน แต่มันไม่บันทึกให้ ผมก็เลยต้องข้ามมาทำ เป็น คลิปเกี่ยวกับทำฟาร์ม หมูแกะวัวนะครับ มีไหมเนี่ย โอเคนะครับ ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมเก็บ ข้าวให้หมดก่อน แล้วเดี๋ยวผมจะกลับมาอีกรอบนึงนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ลาก ให้พวกมันมาอยู่ใน รั้วเป็นอันที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ ฟาร์มของผมก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ นี่เดี๋ยวผมพาไปดู ฟาร์มหมูด้วยนะครับ นี่ เป็นไง สวยหรือเปล่าครับทุกคน โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ